มานี่โนรานะครับจะจับบทโตไปพี่น้องนะแต่เดียวกันส่งครูเลยนะ หลังจากนี้จะ นำบทเสร็จ โอ้ได้ซึ่งการ ครับการนี่เยี่ยมจับบทขึ้นก็เดี๋ยว จับบทขึ้นพี่น้องนะ ให้บทได้คาดเลยนะครับ พี่จะตั้งตนน้ำตาปลาต้ม ก็หลังนะจะมา น้ำเอ๋ยน้ำเอ๋ย มาตั้งตอนแล้วมาทาปลาต้มพี่ ทำตาปรุง แก้วก็เอ้ยก็ทั้งสี่นะ
มาลำตาพรหมกตาพรหมสีนามาลำตาพรหมพรหมเอ้ยสีนาตาพรหมสีนา
เทโซช่วยมาลา
เอ้ยมาลา มาลา
นี่รู้ไหมใจที่เขาตั้งตนเป็นปฐม
สอยปี
นี่แต่ฉันตั้งตอนในเป็นปฐมปฐมบานปฐมเมืองนี่พี่น้องครับให้โพเมเทวดาโพเมตายายนาคนาก้านาค ที่ อย่าบาโยที่ นี่โลโกโลเราพี่น้องเออลาตาจีบ้ายไปเลย โลกจุดมันจำโดนไปบนนู้นหัวได้เสียที่ไอ้บ้า แม่นะครับนะ ให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างไล่ได้รับรู้พี่น้องครับว่าวันนี้วันดีทำการเยอะพี่น้องนะให้ฟ้าให้ดินได้รับรู้พี่น้องครับการรำโนราตาปทุมพี่น้องนะเริ่มดื่มที่โนราต้องรับไปเป็นนะครับนะเป็นสิ่งสำคัญของโนรานะครับนะจะเปรียบเทียบเลียนแบบถาสัตว์ต่างๆหน้าพี่น้องจะอยู่ในป่า รวมไปถึงทางในวังกษัตริย์นะครับนะในบทนี้จะรวมเม็ดพี่น้องครับโปรดกว้างกันในที่ตาโนราที่รำนี้ให้โปรเมก็คิดเป็น สิ่งคติเตือนใจได้นะพี่น้องนะ ให้จำเป็นตาปฐม จะทับมาลาพรหมเทวดา นันสีนะ
ตัดมาปราพรหมกับปราพรหมสีนาตัดมาน้องไอ้ประกบพรหมเอ้ยสีนาปราพรหมสีนา
พยายามเป็นทางซอย
ก็คอย
แต่เมื่อลอยเป็นพวงมาลา
มาแล้ว
ลอยเป็นพวงมาลา
มาแล้ว
แล้วก็เวยโยนโยนจ้าเวยโยนโยนจ้าเกลก็ได้ลอง
โอ้ยโยนโยนจ้าโยนจ้าไอ้น้องนอนมาเวยโยนน้องเอ้ยโยนจ้า
แล้วมาเกล
จ้าเอ้ยน้องนอนไว้น้องนอน
ก็จำเป็นทามาลาแล้วก็สั่นลงมาแค่เพียง
เอาเปียงเอ้ย
ผิดสมัยรวมเรียงผิดสมัยรวมเรียงแก้วก็เอ้ยก็มาเกียงมือ
พี่ก็ไม่รวมเรียงนะรวมเรียงเกียงมอนก็ไม่นะน้องรวมเรียงเรียงก็เอ้ยมาเกียงมอนมาเกียงมอน
พี่ดำเป็นตาตั้ง
ลำตา ต่างกัน
ไอ้รำเป็นตาตั้ง มีก้าวรำไม่เป็นมอน เดนกราคาแก้ตา พอราคาแก้ตาแก้วก็เอ้ยแก้วก็เลยนะ
ราคาแก้เจ้านะแก้เจ้าก็แล้วราคานะน้องแก้เจ้าเจ้าแล้วน้องแล้วเจ้าแล้วเป็นเจ้าแล้ว
พี่ทำกระต่ายจุ่มจัน กระต่ายจุ่มจันมาประจันทรงรถ ประจันเลยทรงรถ กระรถจะโยนแต่เธอว่าแกเอ้ยมาประจัน
ลำลายยศซานยศซานมากับน้องลาโลน้องยศซานซานน้องมากับ น้ำมากับแล้ว
จะทำชูชายนางลาย น้ำก้าวหน่อยวาง
ไอ้วัน
นาไฟลาวตะโตนหัวเอ้ย พี่ชายนางก้าวไม่วางพระธรรมยามังกรเลีย เพราะว่าเกลียวก้าวเกลียวมาไกล
มังกรเลียวานาคาลิโรมังกรเลียวา
ไม่มายามังกรเลีย
ออกแก้วเออนาคาลิ นาคาลิ
ทำตาที่โน้นนอนแล้ว ที่โน้นนอนลำลำเร็วเรียบไอเดตา เรียบไอเดตาพิจารณาปะเรก็ลามา เก็บไอ้นาโต
ลาลาลามาลาลามาสดสิ้นโรบาลานาโน ลามาอากาเอ้ยนาวสดสิ้น นาวสดสิ้น
ไม่ ตาโคนเล็บลงมาว่า ลงไปแล้ว เทวดาลงเทวา ให้ลงไหลไปสิ้นว่าเกมเลยความโลภะ
ลงไล่ไปดินไปดินหลังโซฟาว่าลงเลยนะน้องไปดินดินนะน้องอามโซฟา น้องอามโซฟา
ทำตาสิ่งโทเล่นนะ
ดินโดนโดนนัง
มีทำตากวางโยตัว
ตัว
โยกไปแล้ว ผมเลย ไปเลย อีก้ากูทะเลหมดรู้ แม่ มันไม่ดูจัดเลยพี่น้อง บอกว่าขึ้น120ละ แม่ มาโดยป้าไปเม็ดเลย เพราะพี่น้อง ทะเลทำสาความโยนตัว เพียมดูเอาแวง นำไปแล้วเอ้ย เฮ้ย พออยู่แต่จัดไม่ดัง พออยู่แต่คนนึง ฮะ จบเลยก็เมเที่ยงปีมันโปรตะกาอู้ได้เร่งเรื่องเลยจัด ปีมันไปกาอู้จะ ใจไม่ดัง นี่เป็นพิจารณาลาวจัน ก็ตายแล้วยามันตัวนวลเหลวไม่มาดังฮิต ก็ได้มาอย่างไรปี ฮะ
ไปเลยเป้าได้แล้ว
นี่เราจบนี่เที่ยงปีคนเป่าปีแกจะไม่จบเลย ไอ้ตัวนี้โกงกับพันพี่น้องก็ควันไม่ก้าว ตึ้งกัน คราวนี้จัดไม่เอาพี่น้อง เออ ฮะ ควันมันไม่เข้าพี่น้องนี่ไม่อายเหรอพี่ ฮะเนอะใช่แต่ไม่อายอ่ะ เออนี่ไม่อายนะไม่อาย เอาแล้วไปตา
อะไรมาอยู่ไปแล้วไปมาอะไรมาอยู่อะไรอยู่ไปไปละดอกละมาบ้านนา มาบ้านนา
ทำตายาองทองลอยล
แล้วทองด้วยเดี๋ยวลอยลงนะน้อง
องทองลอยล
เออทองมาลอยลง
องจะไปหน้ามา
มา มามา
ทำยาให้ลาเล่นน้ำ
เล่นน้ำ เล่นน้ำ
นี่พระยากุมป่าเล่นน้ำยาให้ลาก็มันเล่นน้ำเอวก็เลยจำได้
เอลาเล่นน้ำเล่นน้ำสำลักน้ำน้ำเอลาหนอเล่นน้ำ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 สำลักน้ำน้ำเล่นน้ำสำลักน้ำไว้ลาน้ำเล่นน้ำออกแก่ก็เอ้ยลำลาน้ำเอลาเล่นน้ำเล่นน้ำสำลักน้ำไว้ลาน้ำเล่นน้ำแก้วก็เอ้ยลำลาน้ำไว้ลาเล่นน้ำเล่นน้ำสำลักน้ำไว้ลาน้ำเล่นน้ำออกแก้วก็เอ้ยลำลาน้ำ ใจดูละ
มันปันนี่ไงไอ้เล่นเนื้อหน่อเล่นเนื้อ
อะไรอะไร
มึงอยากกินนักเลง บ้านนี้ผมก็ช่วยเราก็
อ๋อ
เบียร์ก็มาลงได้ไหม มึงเสียฝักเดียว กูก็ทำไก่ไต มาเลยแม่ผ้ามันไม่ได้พอลุง มาเลย
อ๋อ
ได้ทำตาโตเล่นนั่งเล่นลง
ตาโต มาแล้ว
ตา เล่นลงตากลาง
มาเดินลง
เล่นลง ปีมานังเป็นพระสุริยวงศ์
เออ นะดูเดี๋ยว
โนราเขาเปรียบมันกับกษัตริย์
มา
ที่แรกว่าคุณตาพระเจ้าชายหน่อยเป็นเชื่อใจชะเชื่อใจวะ
เชื่อใจ
เชื่อ ลิ้นฟัดกันไม่เลยพี่น้อง เชื่อใจพระวงศ์ขององค์บรมกษัตริย์ขัตติยาอยู่เทนปราณากรปัตตาลุงที่เล็กเขาเรียกเมืองชัยบุรีที่ว่าเนี่ย
อ่า
ซึ่งกติตาแก่พระคุณตาที่เขาอยู่พี่น้อง ซึ่งชาตินี้กับเรียบแล้วเข้าว่าโนรา กินเตรียมก็เต่งตัวเตรียมเจ้าพี่น้องกินข้าวเตรียมมาเทวาโรงโนราปลุกตั้งโลงแต่เล็กหยอกพื้นไม่มีพี่น้องก็ติดดินต่างเป็นปลุกเทเท่ากันเลยเอากันเลยโนราละ แต่ก็ว่าแต่งตัวเตรียมเจ้าพี่น้องนี่มีเครื่องก็กระชัดต่างไปจะจันช่วงเครื่องนี่พี่น้องนะ โนราที่เล็กก็เลยแต่งเครื่องไม่ไกลไหว้ค่อยโนราหยกบอกแค้นพี่น้องครับตื้อตัวตื้อซักตื้อหยกตื้อเจ้าแต่ปัจจุบันก็ไม่เดี๋ยวไหว้กับขารันก็ไม่ให้พี่น้องในหนังเบลอโนรา เลย แต่พระสุริยวงศ์ผู้ทรงสร้าง องค์ทรงเพิ่มว่าปลาลุยา
ตรงน้ำ คุณตรงน้ำ
ทำตาอย่างเพิ่มมา
เออละน้องมาเนี่ย
ทำตาอย่างเพิ่มมา
เ
เดชะจะได้รับจะทำลายละเพลงน้องจะมาเกี่ยวกับ
ปลาลักแปลงโจนโจนลาลีปลาลักอามเออแปลงโจนน้องเอ้ยโจนลาลีโจนลาลี
เราเพลงน้อง ทำที่โลกมาโคนได้กู
เออมาก่อนกุ้ง ก่อนกุ้งมาน้อง
จะทำตาอยู่ก่อนนะ
หัวน้ำ
กับจากยังมากแล้ว ทำสองที่เลยแนะนำกับสอง
สองตีว่าก็จางยังงามมองสองตีน้ำสองตี
จะจากถึงไหนก็เป็นวง
เป็นลง
เดวงเดก็วง
อ่า
เดวง
เออ
เดวง
อ่า
เดก็วงวงวง
เออ เออ
พี่ชายนั่งลงได้ตี
ได้ที
นั่งลงได้ตี
ได้ที
จะจับที่สองสามสาย ได้มาจากที่สองสามสามแล้วมาเกลก็ใหญ่เพลงนะ
อาตีโตรับใจใหญ่เปลรำมาตีโตน้องเอ๋ยน้ำใจ น้องใหญ่เปลรำใหญ่เปลรำ
พี่จะรำกระบี่ตีทา
เออกระบี่มาตีตา
ตีทากระบี่กระตีทา มารำตาจีนเจ้าเอ้ยละเมอ ให้ไปพาจีนเจ้า พี่จะรำจากนี้อะไรมา
ไม่
แล้วมาเกลก็อยู่ช่วยจำ
ชานีได้ไม่ได้ไม่ช่วยจำมาชานีนะน้องได้ไม่ไอ้ยาลักกะอยู่ช่วยจำลายไม่ช่วยจำเร็ว
ช่วย กับมั่ง ขึ้นรอยยีเลยมึงผ่าลงเกียร์เป็นทิพย์เหล่า
เดี๋ยวเจยตา
ช่วย
ไว้ตานี่ละอย่าจะแก้ได้ปลาลงตรงนี้ตา
ผมไม่โต๊ะเว้ย
มุกอีกาตีเพื่อนเนี่ย
ตีนี่ก้าวมุก
เออตีที่ก้ามุกเพื่อนเนี่ย
ไอ้เดเมกาลา มาลอกเอ
เมกาลาลำที่ตัวแก้ว
เมกาลาลาสิมาลอกเอวลา ความ กาลามาดีเก กาลามาดีเก เฮ้ย มึงอย่าโปรแรงแต่ก็ไล่ตาวันได้บ้าเฮ้ย
อ๋อเจอเราเล่นกันเล่นเร็วดูเล่นได้ร้อยดู
มันเลย
ไอ้ดูจบการนุ่งจีนแก่งเกี้ยวดู
มัน
มึงเลย
เอ้บอกเจ้าอ่านกันนะ
ว่าพลึง
โนราเลิกได้ตุ้มกัน
เฮ้ย อยากไปบ้าย่อ ก็อย่าเดี๋ยวเอาที่ก้องจาวันนะ
เอ้ยอย่าเอากล้องจาวันเต็มจา
เออ อย่าเอาไอ้ยักษ์เฮ้ยไม่ว่าข้าวดิบกับอย่าเตี๋ยวเล่งแกกลายเข้มกับมึงอย่าเล่งที่รังนี่กูอาจารย์จ้างมาว่าเนี่ยปันเนี่ย
ไม่ไปกินมาจากนู้นมาจากเจอันนี้ก้าวดิ
เทนี่เออถึงว่าฟักนอนอย่างมั่งเลยมั่งอย่าเตี๋ยวเล่งมึงทีแล้วก็ไม่ไกลได้ไอ้เจ้า
เอ้
ช่วย
อันปั่นปืนเจ๊ก้าวเกียร์ต่อยลังเลยเดินหน้าอยู่อ่ะ
ไอ้เลยหลับ เดี๋ยวกูเล่งเลยเดี๋ยว
จำตาปลิ้นหนออกเลยฮะ
นี่มันจ่ายตัวเข้าที่อ่ะนี่แต่เดี๋ยวเขาเล่ง
ผมไม่จ่ายเหรอ
เออไม่หลงไฟนุ มาจ่ายเข้าที่ละสิ เออเดเมกะลากะโลเทว ไอ้โลเลวจะจับหลับนำ
รำลำ
เป็นเพลงรำเป็นเพลงรำแล้วมากับแต่ก่อนแก้วเอ้ย
เพลงลำแต่ก่อนกูสอนมาเพลงลำนะก่อนแต่ก่อนเอาละน้องนะกูสอนมา กูสอนมา
นะครับก็ได้ไปพอสมควรพี่น้องนะ